พบพอกันอีกแล้วครับมื้อนี้ครับจะมาปรับสภาพน้ำครับ เข้านาแล้งน้ำมันก็ยังขุ่นอยู่เนาะครับเนาะ พอดีผมไปค้นหาสารปรับสภาพน้ำครับ ก็สิมาปรับสภาพน้ำให้เบิ่งกันครับ จากน้ำขุ่นๆให้เป็นสีน้ำทะเลครับ บ่เป็นพิษเป็นภัยต่อปลาที่เลี้ยงไว้เนาะครับเนาะ ทำให้ปลาเฮานี่สดชื่นแจ่มใสครับ เอาตามผมมาครับสิพาไปเบิ่งครับน้ำขุ่นซ้ำใดครับ ครับนี่คือน้ำที่ยังบ่ปรับสภาพครับ น้ำยังเป็นน้ำขุ่นๆอยู่ครับ ถึงสิผ่านมาเป็นปีแล้วครับ นี่แหละครับผมถึงได้มา จัดปรับสภาพครับ ให้เป็นน้ำสีแบบสีน้ำทะเลครับ เพื่อความสวยงามแล้วก็ให้ปลานี่ได้ออกซิเจนครับ เพราะว่าเราปรับสภาพแล้วครับ น้ำทุก ตารางเมตรครับสิเป็นสีเดียวกันเบิดครับเนี่ยครับ พอเราผสมแล้วก็สาดสาดสาดลงไปครับ อันนี้อีกวิธีหนึ่งครับ อีกวิธีหนึ่งก็คือ ไปโยนลงทั้งถุงเลยครับ แล้วเขาก็สิค่อยๆปรับสภาพ ครับ ให้ปลาบ่บ่ตื่นเต้นครับ แต่แบบนี้นี่รู้สึกว่าปลาก็สิตื่นเต้นแน่จักหน่อยครับ เพราะว่า น้ำมันสิเปลี่ยนสีสับพันทันใดเลยครับ แต่ว่าถึงจังใดก็บ่เป็นพิษเป็นภัยต่อ สัตว์น้ำแล้วก็สัตว์บกครับ คนก็ลงไปเล่นได้ครับ งัวควายก็กินได้ครับบ่เป็นหยังครับ สารตัวนี้เป็นสารปรับสภาพน้ำโดยตรงเลยครับ ซึ่งมีขายทางอินเทอร์เน็ตและก็ในท้องตลาดครับ นี่แหละครับ ถ้าใครสนใจก็ ครับ เข้าไปค้นหาใน อินเทอร์เน็ตได้ครับ แล้วก็สั่งซื้อทาง Lazada หรือว่า ทาง Shopee ได้ครับ เนี่ยครับ เอาปรับสภาพแบบง่ายๆครับ อันนี้ทำให้น้ำเฮานี่ ตกตะกอนลงไป อยู่ก้นบ่อพุ่นละครับ ข้างบนนี่ก็สิมีแต่น้ำใสๆขึ้นมาครับ มองเห็นตัวปลาพุ่นละครับ มื้อนี้อาจสิยังมองบ่เห็นตัวปลาครับ เพราะว่าปลาก็ตื่นเต้นลบลงไปครับ อีกมื้ออื่นมื้อฮื้อพุ่นละครับ ถึงสิดีขึ้นครับ แต่ถึงจังใดก็ ไปในทางที่ดีครับบ่แม่นทางที่ทำให้ป่าเฮาเสียหายเนาะครับเนี่ยครับ ส่วนที่ยังบ่ปรับสภาพก็ เห็นคุ้นๆแบบนี้แหละครับ ผมก็สิ เติมลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับจนกว่าสิทั่วบ่อพุ่นล่ะครับ เพราะว่าหนึ่งถุงนี่สิใช้ได้ประมาณ ครับหนึ่งไร่ครับแต่ว่าพื้นที่อยู่นี่ครับปริมาณน้ำแล้วก็สิพอดีกันนั่นล่ะครับถึงสิบ่เป๊ะ แต่ว่าก็พอ คำนวณแล้วครับคือสิพอใช้กันได้ครับ ครับก็ค่อยเป็นค่อยไปครับ ความ พอดีพอเพียง ครับอันใดมันจบมันงามก็เอามาเล่าสู่กันฟังครับเอามา ให้เบิ่งให้เห็นครับอาจสิมีผู้สนใจอยากเฮ็ดอยากทำแบบ คือกันกับผู้เฒ่าขาเลาะก็บ่ห่วงบ่ห้ามครับ เฮ็ดแล้วมันดีมันงามครับทำแล้ว เฮ็ดให้เฮาสบายใจครับ ในสิ่งที่ ครับ อ้ายน้องเฮาครับชอบผมก็ยินดีที่สิ หามานำเสนอให้ครับให้เบิ่งให้เห็นนำกันครับ นี่แหละครับ ตักมาตักมาครับมาเทยายยายยายไว้เดี๋ยวมันก็กระจายไปเองครับบ่คือ อันพวกเพิ่นที่เลี้ยงกุ้งเลี้ยงหยังนะครับเพิ่นสิมี กังหันน้ำครับ ตีน้ำปับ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  เพื่อให้ออกซิเจนน้ำอยู่ตลอดอันนั้นสิกระจายไปไวครับ สิคำนวณได้เป๊ะๆเลยครับของเพิ่นนะครับเพราะว่า น้ำเพิ่นนี่สิบ่อยู่นิ่งครับ น้ำเพิ่นสิกระจายตัวอยู่ตลอดเพราะว่ากุ้งนี่ ถ้าน้ำนิ่งนี่ กุ้งมันบ่ได้ออกซิเจนมันสิบ่กินอาหารนะมันก็สิบ่เจริญเติบโตครับ เออสิบ่อดทนคือปลาครับแต่ปลานี่ เฮาเลี้ยงอิงธรรมชาติครับน้ำมันก็สินิ่งๆอยู่จั่งซี้ล่ะครับ เออบ่มีกังหันน้ำมาตีฟอกอากาศให้มันเนาะครับเนาะ เฮาก็มาปรับสภาพน้ำเอาครับ เออ ปรับสภาพน้ำแล้วน้ำก็สวยก็งามครับปลาก็ได้ออกซิเจน ครับคนก็ได้ความสวยความงามครับถึงสิเสียเงินเพิ่มแน่จักหน่อยครับ แต่ว่าก็คุ้มครับสำหรับผู้เฒ่าขาเลาะครับ ครับและอีกวิธีหนึ่งคือการครับ ปรับสภาพแบบบ่ต้องตักน้ำสาดแบบนี้ครับให้ค่อยเป็นค่อยไปครับเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งอีกบ่อหนึ่งครับ บ่อนั้นก็อยู่ติดๆกันนี่แหละครับทางทิศตะวันออกบ่อนี้ไปครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งครับ พาไปเบิ่งอีกบ่อหนึ่งเนาะครับเนาะ เอาครับตามผมมาครับ ครับด้านในถุงครับเมื่อเราดึงออกมาแล้วก็จะเห็นแบบนี้ครับครับ อันนี้คือถุงรอบนอกครับ อันนี้คือถึงถุงรอบในครับนี่ครับ รอบในก็สิมีถุง อีกชั้นหนึ่งครับเพื่อป้องกันอากาศเข้าครับถ้าอากาศเข้าถุงข้างในมันสิละลายเลยครับ เมื่อเราโยนลงน้ำคือกันครับ ถุงด้านในนี่ครับ สิเป็นถุงที่ละลายน้ำได้ครับตัวนี้ ครับตัวนี้สิเป็นถุงที่ละลายน้ำได้ ครับโดนอากาศโดนน้ำนี่ถุงนี้สิละลายออกครับแล้วก็ทำให้สารที่อยู่ ในถุงนี่ครับละลายออก ครับ ตอนนี้ผมก็สิ โยนถุงนี้ลงไปครับ เอาให้มันละลายทั่วสระนี่เองครับโดยที่เฮาบ่ต้อง ตักน้ำไปกระจายครับ เพราะว่าผมทำผู้เดียวผมก็เมื่อยเนาะครับเนาะ เอาครับมาเบิ่งน้ำกันครับ มันก็สิละลายออกเองครับตัวนี้ ครับเป็นการปรับสภาพน้ำแบบ ช้าตัวนี้ครับช้าแต่ว่ามันก็สิเป็นสีน้ำทะเลคือกันครับทั้งสระเลยครับ ตอนนี้ก็จะให้ปลาเป็น ผู้ ช่วยกระจายครับปลาก็สิมาวนวนวนตามถุงนี้มันก็สิกระจายออกไปครับ นี่แหละครับการ ทำเกษตรครับ เบิ่งเอาครับเนี่ยครับ พุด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 ขึ้นมาครับสีน้ำทะเลครับ นี่ครับให้เบิ่งใกล้ๆครับ นะครับการปรับสภาพ ก็สิค่อยกระจายขึ้นมาเรื่อยๆครับเพราะว่าน้ำอยู่นี้ลึกเกือบสองเมตรครับตัวนี้ สระลูกนี้ลึกกว่าลูกนั้นครับ นี่แหละครับ เขาก็จะกระจายออกไปเรื่อยๆครับจนทั่วสระนี่แหละครับ ในที่สุด น้ำที่ขุ่นๆนี่ครับก็สิกลายเป็นสีน้ำทะเลเนาะครับเนาะก็สิมีความสวยงาม ปลาก็สิบ่เครียดครับ ให้อาหารก็สิกินอาหารดีเจริญไว ครับ ให้ผลผลิตดีเนาะครับเนาะสำหรับหน้ากุ้งเขาเจ้าเอาไปปรับสภาพแบบนี้แหละครับ ทำให้ออกซิเจนในน้ำเนี่ยครับ ดีครับน้ำมีออกซิเจนดีปลาก็หายใจได้สะดวกเนาะครับเนาะ สวยงามสวยงามครับ นี่นะครับ ครับเมื่อเรากลับมาเบิ่งครับ บ่อที่เราลงก้อนเนาะครับเนาะเนี่ยครับบ่อที่เอาลงก้อนครับ กระจายตัวก็เป็นสีน้ำทะเลทั้งบ่อแล้วครับ สำหรับบ่อนี้ครับ สวยงามมากๆเลยครับ จากสีน้ำที่ขุ่นมัวครับ กลายเป็นสีน้ำทะเลเหมือนสระว่ายน้ำตามโรงแรมเลยครับ สวยงามอีหลีครับ เนี่ยครับการปรับสภาพน้ำในบ่อที่ชอบแห้งแล้งครับ หรือว่าบ่อขุดไม้ครับบ่อขุดไม้มันก็สีน้ำขุ่นเนาะครับเนาะ อันนี้เรามาปรับสภาพน้ำให้เขาใสแบบสีน้ำทะเลท่านอกท่านใจครับ นี่แหละครับ เทคโนโลยีทุกวันนี้ครับมีสารปรับสภาพน้ำครับ เอาครับมื้อนี้ครับ รู้สึกว่าครับพอใจในผลงานที่เอามาลงเนาะครับเนาะ อย่างไรก็ขอขอบคุณอ้ายน้องเฮาที่ติดตามครับผู้เฒ่าขาเลาะครับ สิ่งละอันวันละน้อยครับเอามาฝากกันเนาะครับเนาะ สิ่งใดดีสิ่งใดที่มีประโยชน์ต่อครับการเกษตรของเฮาครับผู้เฒ่าขาเลาะก็เสาะแสวงหาเอามาฝากครับนี่ครับมีแผงโซลาร์เซลล์ส่องแสงสว่าง สูบน้ำขึ้นมาจากบ่อบาดาลแล้วครับเฮาก็มาปรับสภาพน้ำให้เป็นน้ำที่มีคุณภาพครับแล้วก็พร้อมกับความสวยงามครับ สุดยอดครับสุดยอดครับมื้อนี้ครับ ขอบคุณสวัสดีสุขุสุขคนครับ โอกาสดีครับมีอีหยังแปลกใหม่ครับผู้เฒ่าขาเลาะก็สิเอามาฝากอีกคือเก่าครับขอบคุณสวัสดีครับ